เปลี่ยนสรรพนาม เปลี่ยนสรรพนามใหม่แล้ว
เตรียมไปตากแดดเลย
มีกันจ้องอยู่บ่น่ะ
โอ้ยทนเอาแบบนี้แล้วเพิ่นจะพูดว่าลำบากหรือบ่ลำบากเนาะ
อืม
เห็นบ่
โดย
เอ้าว่าอีดีเด้ ทางงานเพิ่นก็กำลังเคลื่อนศพพี่น้อง กำลังมากอยู่กำลังเคลื่อนศพอยู่เนาะ ในเวลานี่จักโมงเลยเฮ้ย
สิบสองโมงครึ่งเนี่ย
สิบสองโมงครึ่งบ่ล่ะ
สาวนวลได้รับได้นอนอยู่บ่น่ะ
ได้นอนอยู่สองขีดเลย
สองทิศเลย
จนโหบลงกว่าเก่าแล้วจ้ะ
เจ้าสิบ่ล่มบ่ย่างไปนะ
บ่ล้ม เขาต้องสู่
ต้องสู้เนาะ
สู้
สู้คือกันกับแม่สมหวัง
เพราะว่าอีกอย่างก็เป็นงานนำบ้านเฮาแน่เฮือนเฮาแน่เนาะ
อยู่ในแดด ตอนไหนต้องสู้
ว่าง่ายก็คือเจ้าบ่สิเป็นสิ
มันสิแตกไผแตกมันก่อน
แตกไปไปไปมา
แม่นเพราะว่า จะ ไผก็บ่มีหั้นนะไผก็สิแบบไปหาเงินหาคำแยกย้ายกันไปหาเงินหาคำ
อืมแยกย้ายไปเนาะ อืม ว่าค่ะ พ่อแม่ไปบ่อยู่แล้วเนาะมันก็พี่น้องแต่ละคนก็ต้องแยก ครอบครัวไผครอบครัวมันไปหาเงินหาคำพี่น้องเนาะ
จังได้ก็สู้ๆเนาะ วันสุดท้ายของแม่แล้ว
เออนี่ก็เป็นวันสุดท้ายของแม่ สาวนวลตาของแม่
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคน บ่ว่าสิอยู่ภายในและก็ต่างประเทศเนาะ อ่าก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แม่สมหวัง Channel
ปกตินี่สิไปปกติคำว่าแบบว่าวันที่แบบบ่แม่นยามฝนนี่พี่น้องเอ้ยเฮาก็สิไปช่วง บ่ายโมงหรือว่าสองโมงเนาะ อันนี้บัด สิบสองโมงครึ่งเลยพี่น้องเริ่มเคลื่อนเคลื่อนศพแล้วค่ะ
ญาติฝนตก
แม่นย่านฝนตกฟ้าลงแม่น
อีกอย่างเฮือนเพิ่นก็อยู่ไกล
เพื่อนก็อยู่ไกลแน่พี่น้องอยู่สุดบ้านเลยเนาะอยู่นอกสุดบ้านเลยพี่น้องเอ้ย มันก็เลยเป็นแบบว่าอ่าต้องไปไว เพราะว่าถ้าไปปราสาทมันต้องได้พาเขาไปในบ้านไกลๆพุ่นอีกได้พี่น้องเพื่อสิไปฮอดปราสาทก็จะว่าเป็นชั่วโมงพุ่นก็บ่จะ
มันต้องแบบยามพ่อไปแล้วก็แม่ขาวไป
อ๋ออ่ะอ่ะอ่ะ ทางเพิ่นเคลื่อนศพมาแล้วพี่น้อง
เขาขี่ยังมาเนี่ย
เอาเด้อฮะ
เขาขี่ยัง
เออเพิ่นก็มีดอกรถ
เจ้าสิขี่หยัง เออเดี๋ยวก็มีอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็มีนะ ไปตั้งแต่ขาวข้าวใจห้อนไปก่อน
อืม
ไปก่อนแล้วพี่น้องเพราะเพิ่นได้ขึ้นรถคันหนึ่งให้เพราะว่ามีรถอีกคันหนึ่งต้อง รับไปส่งพวกแม่ขาวแล้วก็แม่คู่พี่น้องเพราะว่าระยะหนทางไปเนี่ยมันก็ไกลอยู่พี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นแขกคนที่มาร่วมงาน เป็นมาแบบว่า ไกลแน่พี่น้องไกลหมู่บ้านเนาะ คนบ่หลายปานใด มีแต่ญาติพี่น้องใกล้เคียง มีครูที่ว่าใกล้ชิดกันนั่นแหละพี่น้องเนาะ
ไปมาเบิ่ง ทำไม
เล็กน้อยเบิ่งการ์ตูน
ก็มีการ ขนผ้าขนมีด
เจอเนาะไปก็แบบบ่ได้
เอ่อหม้อเนาะเสื่อหม้อ
มีแบบการโศกเศร้าอย่างเนาะพี่น้อง บ่ได้มีการโศกเศร้าแบบว่าไปแบบ สบายสบายเนาะ คนที่ ว่าเออไปแบบงานบวชเพื่อนก็คือไปญาติพี่น้อง มันดังมันให้มันดัง
เพื่อนเพิ่นก็อ้อมอ้อมหัวคักอยู่เนาะก็ยังรถจักรออกได้
ว่ายันบ่ได้ยันบ่อัดหัวบ่เลย มีแต่ว่าเขาก็บ่ฮู้เพิ่นพี่น้อง
เสื่อหมอน ตัวเพิ่นนอนนั่นแหละเนาะ ก็เอาให้เพิ่นเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง
แต่เก่านี่มีคนให้ได้แต่เก่า
อันนี้เราไปแบบสบายได้แบบบ่ได้มีการโศกเศร้า
อีกอย่างเขายังแต่ลูกเนาะ
อันนี้ได้เพิ่นว่าคนมีบุญน่ะไปแบบเอ้ยน้องแบบลูกหลานบ่ได้ให้เนาะ แบบว่าผู้ลางคนน่ะเพิ่นว่าว่าถ้าแบบว่าลูกหลานให้นำเนี่ยแบบแบบคืออยากดึงวิญญาณเพิ่นเมียนนะ
ไปยากติ
ไปยาก
เฮ็ดให้ผู้เสียชีวิตน่ะไปยาก
แม่นเฮ็ดให้ผู้เสียชีวิตไปยากแบบคือผู้วงหน้าผู้วงหลังนะ
อ่า
มีลูกหลานให้นำนะ
ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
แม่นความเชื่อของคนบุคคล ในงานเนาะพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศเนาะ งานของศพ แม่สาวนวลตา แม่เนาะ
มื้อนี้ก็พา เอฟ ซี มาเบิ่งบรรยากาศ ในงานศพของเฮือน อ่า สาวนวลตาเพิ่นเนาะทุกคนมื้อนี้ก็เป็นมื้อส่งสการของแม่สาวนวลตา ตอนนี้กำลังเคลื่อนศพจะไปป่าช้าเนาะ แต่ป่าช้าหาเฮือนเพิ่นนี่ก็สิห่างกันอยู่ประมาณสองกิโลเมตร เพราะว่าเฮือนเพิ่นอยู่เหนือบ้านเหนือสุดๆเลย อ่าเป็นสมบัติชายแดนต่อกับอีกบ้านหนึ่งเฮือนเพิ่นนี่เนาะ อ่า อยู่นอกบ้านอยู่เหนือบ้านสุดเลย ส่วนปราสาทอยู่ใต้บ้านสุด ตอนนี้กำลัง ออกแล้วเนาะอันนี้ก็เป็น เฒ่าแก่ในโฮมเพิ่นเก็บเงินประกันสังคม กำลังสนละวนวุ่นวายเนาะคนเตรียมนั่นเตรียมนี่ ไป นะคะ
ได้สอะไรบ่อยู่บ่อยู่สไลบ่ สไลอยู่
ไปเพลาไป
ได้ส่งแต่นี่แหละพี่น้องเนาะส่งเรา ออกแต่เฮือนฮอด ทางก็ถือว่าส่งแล้วว่าซั่นพี่น้องเนาะขอเพิ่นไปสู่สุคติ ขอบคุณครอบครัวที่ดีพี่น้องเนาะ ทางนั้นกระดิ่งใกล้ๆอยู่พี่น้องเนาะ พอมันไกลนะพี่น้องเพื่อที่ออกไปไปที่ฮอดพุ่นเขาค่ำแล้วพี่น้องเนาะ
สองกิโลเมตรพุ่นมาจากคำบกลัว
โดย ระยะทางมันไกลพี่น้อง อันจากไหนคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ก่อนพี่น้องเนาะก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะที่ว่าบ่ได้ไปฮอดหม้องฮอด